สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง ช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามนครับพี่น้อง วันนี้สิพาพี่น้องไปกินปลาหมึกนึ่งมะนาวครับพี่น้อง โตบักใหญ่ครับพี่น้อง หมึกนึ่งมะนาวครับ นี่ครับปลาหมึก หั่นไว้เรียบร้อยครับผม ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดการทำได้เลยครับพี่น้อง ไปนำกันพี่น้อง มาเบิ่งส่วนประกอบและวัตถุดิบในการเฮ็ดปลาหมึกนึ่งมะนาวครับพี่น้อง ก็สิมีปลาหมึกครับพี่น้อง ปลาหมึกสดๆ เลยครับพี่น้อง แซ่บนำกันแน่นอนมื้อนี้ นี่ครับผม โตบักใหญ่ครับพี่น้อง ต่อไปก็สิมีพริกซอยครับพี่น้อง มีกระเทียมซอยครับพี่น้อง มีน้ำตาลครับผม มีผงปรุงรส น้ำปลา มะนาวครับพี่น้อง บักนาวครับ แล้วก็สิเป็นน้ำร้อนครับ เอาไว้เฮ็ดน้ำราดครับ ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดได้เลยครับพี่น้อง นึ่งปลาหมึกครับพี่น้อง นึ่งปลาหมึกไป ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย แซ่บแน่นอน แซ่บแน่นอนครับ หนุ่มหน้ามนครับพี่น้อง หลังจากรอปลาหมึกสุก เฮาก็ไปเฮ็ดน้ำยำน้ำราดครับพี่น้อง ไปพี่น้อง มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดน้ำราดนึ่งมะนาวครับพี่น้อง หมึกนึ่งมะนาว ใส่น้ำตาลก่อนครับพี่น้อง นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใส่ไปเลย ต่อไปก็สิเป็นน้ำต้มสุกครับพี่น้อง ต่อไปก็สิเป็นน้ำปลาครับพี่น้อง สอง สามครับ สี่ครับผม สี่ช้อน ต่อไปก็จะเป็นผงชูรสครับผม หน่อยหนึ่ง อย่าใส่หลายนะพี่น้อง บักนาวครับพี่น้อง บีบลงไปเลย แซ่บแน่นอนมื้อนี้ ช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลนะพี่น้อง มาแซ่บนำกัน ใส่ประมาณ 4 เปียงครับพี่น้อง 4 เสียง นี่ครับผม แซ่บอีหลีมื้อนี้ คนเลยครับพี่น้อง คนให้น้ำตาลมันละลายครับพี่น้อง พอคนให้เข้าที่แล้วก็ ต่อไปใส่พริกเลยครับ ใส่พริกใส่กระเทียมเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่พริกลงไปเลย คนเลยแบบนี้ สูตรเด็ดครับพี่น้อง มักเผ็ดก็ใส่พริกหลายๆ ครับ ใส่พริกหลายๆ เดี๋ยวเราก็ลองซิมเบิ่งครับ รสชาติเป็นไง สุดยอดเลยพี่น้อง เรียบร้อยครับผม น้ำราด พู้นล่ะ น้ำราด แซ่บแน่นอนมื้อนี้ เรามาเบิ่งว่าปลาหมึกสุกหรือยังครับ ที่เรานึ่งไว้ครับพี่น้อง พู้นครับพี่น้อง สุกเรียบร้อยครับผม แซ่บแน่นอนมื้อนี้ ต่อไปก็จัดจานเลยครับพี่น้อง ตักปลาหมึกใส่จานเลย พู้นน่ะ ปลาหมึก โอ้ มันจะแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย ปลาหมึกตัวบักใหญ่ มาแซ่บนำกันพี่น้อง ต่อไปราดน้ำ พู้นน่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บนำกัน ปลาหมึกตัวบักใหญ่พี่น้อง หอมพี่น้องเอ้ย ต่อไปโรย ใบผักชีครับพี่น้องแต่งหน้ามัน ให้เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม หมึกนึ่งมะนาวครับพี่น้อง สูตร บ้านๆครับผม ช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลครับพี่น้องไปพี่น้องกินหมึกนึ่งมะนาวน้ำกันครับพี่น้อง แซ่บแน่นอนเลย เรียบร้อยครับพี่น้อง หมึกนึ่งมะนาวครับผมสูตรบ้านๆแซ่บแน่นอนครับผม แซ่บน้ำกันพี่น้องมา กินกับข้าวเหนียวก็ได้พี่น้องเอ้ย มักขนาดข้าวเหนียว มาพี่น้องมา ดูล่ะข้าวเหนียวขาดบ่ได้ดีข้าวเหนียว ปลาหมึกครับโตบ่ง่ายเลยพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง รสเด็ดเลย มาพี่น้องมา สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้โหโตใหญ่พี่น้องเลย ข้าวเหนียวขาดบ่ได้ดีพี่น้อง มักขนาด ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็เอาคลิปผมไปเปิดเบิ่งแล้วเฮ็ดนำนะพี่น้องนะ บอกเลยคำเดียวว่าแซ่บอีหลีพี่น้อง โอ้ยปลาหมึกก็ได้ มา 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 รสชาติจี๊ดจ๊าดเลยพี่น้อง พู้นล่ะ หนวดมันพี่น้อง สุดยอด อ่ะ พี่น้อง ของแซ่บ หนวดมันน่ะมักขนาดพี่น้อง ของแซ่บเลยหนวดมัน เป็นไงพี่น้อง แซ่บปะนะ แซ่บนำผมปะเนี่ย โอ้ น้ำจิ้ม น้ำราดสุดยอดเลยพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่อง YouTube ช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ฝากไว้นะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม